พี่อันนี้หงอนอะไรเนี่ย
เป็นลายคีบหลังของมันไงลายคีบหลังของไอ้ตัวพยานาค
อ๋อ
ดัดให้มันเป็นลายคล้ายๆลายไฟ
แล้วเองจะทนได้ปะเนี่ยฮะเองชื่ออะไรนะ
โอม
เฮ้ย
เฮ้ยยังโอมติดคุกไปแล้ว
ยังโอมยังโอม
เฮ้ยยังโอมนะ
เฮ้ยยังโอมนี่หว่า
ติดคุกไปแล้วนะยังติดคุกเหมือนมันนะ
เออ
ยังอยู่ครับพี่
อ๋อยังอยู่เหรอ
อ๋ออยู่
ยังอยู่
ผมรู้ว่าไอ้ยังโอมเนี่ยได้ฉายามาได้ไง
เออพี่
ฉายายังโอมเนี่ยว่ามันได้มาได้ไง
ได้ไหมพี่ ยังโอมยังไงอะพี่ยังโอม
ไอ้ยังโอมอ่ะทีแรกเลยนะเว้ย ตั้งแต่แรกเลยนะ
ฮะ
มันจะไปถาม ลูกพี่มัน
โอ้
ว่า ให้ลูกพี่มาตั้งชื่อวงให้ว่าจะเป็นชื่อวงอะไร แล้วคราวนี้ ลูกพี่มันก็นึกพออีกวันหนึ่ง มันก็มาถามลูกพี่มันยังโอมนะ มาถามลูกพี่มันว่า พี่ นึกชื่อวงผมออกยัง ลูกพี่มันบอกว่า ยังโอม
<laughs> ป่วยมึงก็มั่วเว้ย
ไอ้เหี้ย
บ้าป่ะอย่างโอมโอ้ย
ลูกพี่มันพูดไม่ออกว่ายังโอม
อ๋อ ยังโอมยังไม่เสร็จยังหาชื่อไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอโอ้โห
ก็เลยได้ว่ายังโอม
เหี้ยเอ้ยกู ยังโอมโอ้โห
ไหนอ่ะ
กูประสาทจะหลอนเลยเหี้ยยังโอมโอมโอเคเออกูรู้ละ
เออ
ว่าชื่อมันได้มาเพราะอะไรเออฮะ
โอเคโอเค
เหี้ยยังโอมเออ ยังโอมยัง
ยังอยู่ครับพี่
เออ
โอ้แพนกล้องมาหาผม